พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นะคะ ทั่วไทยอากาศร้อนจัดและมีฝนตกทั่วทุกภาค และระวังน้ำป่าไหลหลาก สวัสดีค่ะทุกๆท่านพบกับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนะคะ เราจะพบกันเป็นประจำทุกๆเช้านะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าว ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะ มาฟังข่าวกันได้เลยค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางนะคะ โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะนี้ด้วยนะคะ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศรายภาคค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และตากนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 35-39 องศาเซลเซียส ต่อมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เมฆเป็นส่วนมากนะคะ กับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนมนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 25-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 37-38 องศาเซลเซียส ต่อมาภาคกลางค่ะ เมฆเป็นส่วนมากนะคะ กับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม อุทัยธานี สุพรรณบุรี ชัยนาท และนครสวรรค์นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 36-39 องศาเซลเซียส ต่อมาภาคตะวันออกค่ะ เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ขออภัยค่ะร้อยละ 40 ของพื้นที่เลยนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 25-30 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 33-38 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 24 ถึง 27 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ขออภัยค่ะ จะอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียสนะคะ และต่อมาค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ จะอยู่ที่ 27-28 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 34-38 องศาเซลเซียส ถือว่าร้อนอยู่นะคะ ค่ะก็ขอให้ประชาชนทั่วทุกภาคที่เราได้แจ้งข่าวมานะคะ ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับทั้งฝนทั้งอากาศที่ร้อนนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมคุณแม่แชร์ข่าวและแชร์ดวงเป็นประจำทุกเช้า อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ และท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับคุณแม่แชร์ข่าวและแชร์ดวง ทางเราจะนำเสนอข่าวสารทุกวันและจะแชร์ดวงอัปเดตดวงเป็นประจำทุกๆวันเช่นเดียวกัน